ผ่านพ้นไปแล้วค่ะสำหรับการพบกันของผู้นำที่ทรงอำนาจมากที่สุดในโลกก็คือประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กับผู้นำหญิงที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า สิบ ปีติดต่อกันก็คืออังเกลาแมร์เคิลการพบกันช่วงแรกดูเหมือนจะบรรยากาศผ่อนคลายนะคะแต่ว่าหลังจากหารือกันปรากฏว่าช่วงท้ายไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีช็อตจับมือกันระหว่างที่ถ่ายภาพร่วมกันที่ทำเนียบขาวนะคะจะว่าไปสำหรับโดนัลด์ทรัมป์อาจจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอีกต่อไปที่ได้เห็นการแสดงออกแบบนี้ค่ะ
Thank you. Okay. Thank you, fellas.
ช่วงเวลาที่นั่งคู่กันเพื่อให้ช่างภาพบันทึกภาพร่วมกันที่ Oval Office นะคะ ช่วงหนึ่งช่างภาพหลายๆคนตะโกนพร้อมๆกันว่า handshake handshake เหมือนกับว่าอยากจะได้ช็อตที่ผู้นำทั้งสองจับมือร่วมกัน แล้วโดนัลด์ทรัมป์นั่งนิ่งแถมยังก้มหน้าด้วยนะคะและภาพที่อังเกลาเหมือนกับค่อยๆกระซิบถามก็คือถามว่าเราน่าจะจับมือกันสักหน่อยดีไหมปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้หันไปสบตาไม่ได้ตอบสนองไม่ได้ยื่นมือไปให้จับนะคะ ท่านผู้นำเยอรมนีอังเกลาเมเคิลก็เลยหันมายิ้มยิ้มกับช่างภาพแล้วพูดเป็นภาษาเยอรมันว่าบรรยากาศการหารือเป็นไปเรียบร้อยดี ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ผู้นำเยอรมนีเดินทางไปถึงทำเนียบขาวนั่งรถประจำตำแหน่งไปโดนัลด์ทรัมป์เดินออกมาต้อนรับและก็ได้เห็นการจับมือกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งจุดเปลี่ยนอาจจะเกิดขึ้นจากตอนที่พูดคุยหารือกันลงรายละเอียดหลายๆเรื่องและอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านผู้นำสหรัฐอารมณ์บูดเพราะว่าน่าจะคุยกันเยอะเกี่ยวกับสมาชิกภาพ เรื่องของนาโต้นะคะและดูจะเป็นห่วงอย่างมากเรื่องของการใช้งบประมาณค่ะ
These nations must pay what they owe. During our meeting, I thanked Chancellor Merkel for the German government's commitment to increase defense spending and work toward contributing at least two percent of G D P.
Für uns von großer Bedeutung und wir haben nicht umsonst in Wales bei der NATO-Tagung festgestellt,
โดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้พบกับอังเกลาแมร์เคิลและสหรัฐมีจุดยืนสนับสนุนสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตแต่ก็แสดงความเป็นห่วงเรื่องของการใช้งบประมาณกลาโหมของหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปว่าที่จริงจะต้องใช้งบประมาณถึง สองเปอร์เซ็นต์ของ
That immigration security is national security.
จี ดีพี เพื่อที่จะเป็นการแสดงท่าทีสนับสนุนนาโตด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์พูดออกไปแบบนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีต้องออกมาแก้ต่างและระบุว่าที่ผ่านมาเยอรมนีอาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณถึง สอง เปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วน จี ดี พี แต่ว่าก็หมดงบไปอย่างมากกับการสนับสนุนทางคณะทำงานเพื่อสันติภาพแห่งสหประชาชาติและการต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส และระบุว่าไม่ได้ปฏิเสธคำขอของสหรัฐนะคะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมากแต่โดนัลด์ทรัมป์หยิบยกขึ้นมาพูดในช่วงของการแถลงข่าวนะคะและตอนที่พยายามจะให้ช่างภาพพยายามจะให้จับมือร่วมกันทรัมป์ก็อารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วบอกว่าคุยกันเยอะกับท่านผู้นำเยอรมนีเรื่องนาโต้แล้วบอกให้ช่างภาพถ่ายภาพดีๆนะและส่งภาพดีๆกลับไปเยอรมนีด้วยแต่ในที่สุดเราก็ไม่ได้เห็นภาพการจับมือร่วมกันก่อนที่อังเกลาแมร์เคิลจะเดินทางไปพบโดนัลด์ทรัมป์มีรายงานว่าทำการบ้านหนักมากนะคะต้องไปอ่าน
Führen.
บทสัมภาษณ์ย้อนหลังของโดนัลด์ทรัมป์หลายๆเรื่อง
Ich habe im Vorfeld dieses Aufenthalts immer gesagt, es ist für uns von großer Bedeutung und wir haben nicht umsonst in Wales bei der NATO-Tagung
หนึ่งในนั้นก็คือ บทสัมภาษณ์พิเศษให้กับนิตยสาร Playboy เมื่อปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งระบุว่ามีรายละเอียดหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของทรัมป์ในห้วงเวลานี้และยังต้องกลับไปดูบทสัมภาษณ์และการพูดคุยกับผู้นำคนอื่นๆที่ทรัมป์ได้
festgestellt, dass der äh, die amerikanische Administration und der Präsident auch persönlich
จับมือไปแล้ว
ähm, sich äh, zu den
ไม่ว่าจะเป็นเทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีอังกฤษ การพบกับชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและการจับมือกับจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาด้วยนะคะซึ่งกับผู้นำทั้งสามท่าน มีช็อตจับมือกันที่แตกต่างหลากหลายและถูกตีความแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างการคุยกับอาเบะจับมือกันนานถึงสิบเก้าวินาทีค่ะและพอปล่อยมืออาเบะดูเหมือนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกนะคะ และอีกหนึ่งช็อตการจับมือกับ นายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโด ก็ถูกวิเคราะห์นะคะว่านายกรัฐมนตรีแคนาดาเตรียมตัวอย่างดีค่ะและไม่ได้มีท่าทีเป็นรองโดนัลด์ทรัมป์ในการพบกันครั้งนั้นค่ะแต่สำหรับการพบกับผู้นำเยอรมนีไม่มีช็อตจับมือให้ได้เห็นกันนะคะและกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับโดนัลด์ทรัมป์ถึงดูเย็นชากับนายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้ขนาดนั้นค่ะ